สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ บอนสีที่เลี้ยงมาประมาณ 7 เดือนนะครับ วันนี้ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ บอนสีนะครับ ชื่อว่าสีเบญจรงค์นะครับ สีเบญจรงค์นะครับ มาดูครับ สีเบญจรงค์นี้เป็นสีเบญจรงค์ไทยนะครับ ลักษณะของใบนะครับ ก็จะเป็นพื้นใบสีแดงนะครับ กระดูกสีขาวนะครับ กระดูกใบจะสีเขียวนะครับ ส่วนก้านนะครับ ก้านก็จะเป็นสีเขียวนะครับ บอนสีเบญจรงค์ต้นนี้นะครับเลี้ยงมาประมาณ 7 เดือนแล้วนะครับเราจะมาดูนะครับว่า 7 เดือนเนี่ยบอนสีจะหัวใหญ่ขนาดไหน ก่อนอื่นนะครับ เอาออกจากกระถางนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำนะครับ ลักษณะ ชึบนี่นะครับ โอ้นะครับ หัวให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเขี้ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะเขี้ยวกันนะครับ สีเบญจรงค์นะครับ หัวใหญ่มากนะครับ เท่ากับเหรียญ 10เลยก็ว่าได้นะครับนะครับ อ๋อสีเบญจรงค์ไทยนะครับ อีกอย่างหนึ่งลักษณะการดูง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะให้ ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ จะมีอะไรเอ่ย ให้ดูชัดๆนะครับ มีหูใต้ใบนะครับ เห็นไหมครับ ซูมได้ชัด นี่นะครับ มีหู สีเบญจรงค์ไทยน้องก็จะมีหูใต้ใบนะครับ ใคร วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูช่องของเรานะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ